สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชยาภาแจ่มสว่างสกุลนะคะ เรียนอยู่คณะอักษรศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ เรียนอยู่ใน sec ที่ สองศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ และวันนี้เพลงที่จะมานำเสนอนะคะ ก็คือเพลงแสงสุดท้ายของวง Body Slam ค่ะ ซึ่งผู้ประพันธ์เพลงนี้นะคะ ก็คือนายโปโปสยานุกูลนะคะ กับนายขจรเดชพรหมรักษาค่ะ และเพลงนี้นะคะถูกแต่งและเรียบเรียงโดยนายอาทิวราคงมาลัยค่ะ ซึ่งก็คือพี่ตูนของเรานั่นเองค่ะ โดยเนื้อหาของเพลงนี้นะคะ จะเป็นการกล่าวถึงคนคนหนึ่งที่น่ายกย่องนะคะ ก็คือเขานะคะทำทุกอย่างฟันฝ่าอุปสรรคทุกอย่างนะคะ เพื่อที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะ และสุดท้ายตัวเองก็ประสบความสำเร็จนั่นเองค่ะ โดยแนวเพลงของเพลงเพลงนี้นะคะ จะเป็นแนวเพลง Alternative Rock กับเพลง Progressive Rock ค่ะ จะเป็นแนวเพลงร็อกนั่นเองค่ะ แล้วก็เพลงนี้นะคะที่สาเหตุที่เลือกมานะคะ ก็เพราะว่าเป็นคิดว่าจะสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับหลาย ๆ คนที่เป็นผู้ฟังค่ะ เพราะว่าในชีวิตของเรานะคะ อาจจะมีความฝันแล้วก็อยากที่จะทำตามความฝัน แต่อาจจะเจออุปสรรคต่างๆ มากมายนะคะ แต่เพลงนี้สามารถสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกคนลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะทำให้ความฝันของตัวเองประสบความสำเร็จค่ะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอและแชร์เพลงในวันนี้นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ